เป็นโรงเรียนเก่าแก่เลย แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโรงเรียนเก่า
เดี๋ยวไปดูบ้านพระครู
โรงเรียนนี้เอ่อตั้งมากี่ปีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ห้าหกสิบปีได้มั้งแต่พระเป็นเด็กตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรียนหนังสือที่เนี่ย
อ๋อ
ยังเรียน
โอ้ยพื้นนี้มันพื้นเก่าแก่เนี่ย
ยังเนี่ย เรียนเขาเรียกอะไร กระดานดำอะ
กระดานเดิมกระดานชนวน
นี่ได้พาโยมมา
กระดานชนวน
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเออ
สวัสดีสวัสดีครับผม
อะไรคุณครูรุ่งอยู่ไหน
อ๋อคุณครูลุงน่าจะเดินลงไปข้างล่างเมื่อกี้ครับ
เนี่ย
น่าจะไปหลังอาคาร
เนี่ยเอาเป็นตัวแทน
อ๋อนี่น่าจะมาพอดีเลยอ๋อ
พาเดินชม พาเดินชมหน่อย
อ๋อคุณลุงไม่มา
มาพอดี
ห้องไม่ได้เปิดเลยนะครับ
ครับผม
นี่
อืม
เห็นไหม
เพราะว่าวันหยุด
โอ
ก็
้
อืม
ลมแรงป้ายลงเลย
โอ้ร่วง
อืมลมแรงเนาะช่วงนี้กำลังเข้าช่วงหน้าหนาว
ใช่
ดูแล้วเราล้มพัดกระจุยกระจายเลยดิ
พอดีพระอาจารย์ให้เอ่อพามาชมโรงเรียนครับครู
เอามาชมโรงเรียนเดี๋ยวดูตรงบ้านพระครูเลย
อืม
ตามคุณลุงไปไหนครับ
ไม่รู้เอ้ามาเจอถังกระถินด้วย
อ๋อครับ
กำลังเตรียมไป
มาเจอถังกระถินด้วยเนี่ย
เดี๋ยวถังน้อย
เออเจอถังน้อยกระถินนั่นน่ะ
อ๋อฮะอันนี้ของนักเรียนร่วมด้วยป่ะฮะ
นี่
ก็ไอเป็นเอ่อทางโรงเรียนครับ เดี๋ยวจะใส่ข้าวแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามคุณครูเราว่าเรียนเรียนเรียน
ฝั่งโน้น
เอาคุยหน่อยคุยหน่อย
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นที่ครูลุงเตรียมไว้แล้วก็น่าจะเอาข้าวมาใส่แล้วก็เดี๋ยวไปรวมกันที่วัดอีกที
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ต้นใช่ครับ ต้นของโรงเรียน
อืม
คือของครูลุงทำให้ใครก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืมน่าน่าจะเป็น
อ๋อ
เพราะว่า
แต่ก็ที่ที่วัดที่วัดเราเนี่ยใช่
ใช่เป็นเพราะว่าผมไปเอามาจากวัดเรานี่
อืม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 
ไอ้ต้นมันกับถังของมัน
อืม
อืมครูครับที่นี่เด็กนักเรียนเนี่ยมีกี่คนครับ
อ๋อตอนนี้มี 98
เก้าสิบแปด
98 ใช่ มีอยู่ป .1 ถึงชั้นป .6 แล้วก็มีอนุบาล 2 กับอนุบาล 3
อ๋อ
ก็มีอย่างละห้อง
อืม
มีอย่างละห้อง
ห้องหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นห้องนี้ก็อ่ามีอยู่ 12 คน
อ๋อสิบสองคน
ใช่ครับ ตามตามโต๊ะที่จัดเลย เฉลี่ยอยู่ประมาณ
อืม
10 คนเนี่ยครับ
อืม
มันมีบางห้องที่ไม่ถึง
สิบสิบคน
10 ก็มี แล้วก็บางห้องที่อาจจะมีประมาณ 17 คนสูงสุดป .1
ครับ
ครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 คน
สิบคน
มี 7 ห้อง
ปกติทุกปีเด็กนักเรียนอ่ มีมากมีน้อยไหมฮะหรือว่าลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นมี
ปีนี้เพิ่มขึ้นครับ
ปีนี้เพิ่มขึ้น
ครับ ปีที่แล้วประมาณ 80 ต้นๆครับปีนี้ก็เกือบถึง
อืม
100ครับเพิ่มประมาณ 10กว่าคน
อ๋อ
อันนี้รางวัลอะไรเนี่ย
อันนี้เอ่อวันจันทร์เขามีกรรมการเข้ามาประเมินที่ห้องด้วยครั้บ
โอ
ก็เลยจัดเตรียมห้องนี้ไว้ด้วย
เกี่ยวกับความรู้เลยนะให้
ก็เป็นเอกสารแล้วก็สื่อการเรียนต่างๆที่ทำให้เด็ก
สื่อการเรียน
อืม
ไว้กับเด็ก ที่คุณครูเจ้าของห้องท่านไม่อยู่
อ๋อครับ
พวก
เป็นใบเกียรติบัตรใช่ไหมฮะ
เป็นสื่อการเรียนการสอน
ครับเป็นส่วนก็เป็นสื่อการเรียนครับที่ไอเด็กๆเขาอ่ามีทำสร้างขึ้นมาเองบ้างแล้วก็คุณครูก็มาจัดเรียงให้เขาอะไรพวกนี้
อืม
ให้มีความเข้าใจในวิชาที่เรียน
ครับ
อืม
เขาสร้างเองใช้เองรู้จัก
อันนี้อันนี้เป็นแนวทางใหม่
นำใช้เอง
ในการให้ให้ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำงานในการสอน
เดี๋ยวไปดูไปดูห้อง ห้องอนุบาลที่พระทำก๊อกน้ำไว้
ในการเรียน
ครับผม
เออครับ
อ๋ออนุบาลจะอยู่เอ่อด้านล่างครับอาคารสีชมพูครับ
เออเออ ไปไปดูไป
ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปชมหน่อย
เชิญเชิญ
ไม้เก่าด้วย
โอ้หลังนี้กี่ปีเลยครับเอ่อหลวงพี่ครับ
อู้หลังนี้นะ
ฮะ
มันน่าจะ
โอ้โหหลังนี้
มันหมุนแบบถ้าเรียนโรงเรียนขนาดนี้ผมเคยเรียนนะแบบนี้
สามสิบปี
สามสิบกว่าปีนะ
โอ้เลย
ใช่
เลยสามสิบ
สามสิบ
กว่า กว่าครับ
เพราะว่าตอนตอนตอนที่สร้างอยู่ช่วงนั้น
จะห้าจะ ใกล้ๆห้าสิบ
ตอนที่สร้างอยู่พระออกโรงเรียนใหม่ๆในหลังนี้
ครับ
เออเพราะว่าไอ้หลังเก่าที่มันเป็น
สี่สิบสี่สิบปีได้
หลังเก่าจะสองแค่สามสามสิบสี่สิบปีได้อยู่
เอ้สี่สิบปีสี่สิบปีได้
ครับผม
จ้ะ
มันเป็นอาคารไม้ไง
อาคารไม้
ไม้ผสมปูน
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องอนุบาล
อืม
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องอนุบาล
ครูท่านน่าจะอยู่นี่กันหมด
อ่ะพอดีคุณครูอยู่พอดีเลย
อืม
อันนี้เป็นห้องห้องอนุบาล
อ่ะสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอืมอืมหลานหลาน
อ่าตา
อ๋อ
โอ
สวัสดียังสวัสดี้ยัง
น้ำตาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เออ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
อืม
สวัสดีครับ
ไปรับมาเมื่อเช้า
อ๋อที่มารับมาเลยนะ
อ่ะกินข้าวไปกินข้าวกันไป
โอ้ยช้างเจอช้างแล้ว
ครับผมโอ้มีรูปช้างด้วย
รดน้ำต้นไม้ช้าง
เออเออ
รดน้ำต้นไม้ช้างโอ
แม่อยาก้ถ่ายรูปช้างอ่ะ
นี่ช้าง
ฮะ
มานั่งข้าวก่อนนั่งข้าวก่อน
อืม
นี่
นี่ก็
ข้าวดูดิ
ปรับปรุงเรื่อยๆครับห้องนี้มีทั้งเอ่อ
อ๋อ
อืม
ท่านพระอาจารย์ท่านให้ความอนุเคราะห์ดูแลเรื่องห้องน้ำเรื่องอะไรปรับปรุงให้เด็กๆใช้ด้านหลังครับ
ครับผม
เข้าเข้าไปดูด้านในได้
ครับผม
ใส่รองเท้าเข้ามาเลยค่ะพี่
อ๋ออะไรครับผม
อ้าวเรียนอยู่นี่
ปกติข้างหลังมันจะเก่ากว่านี้
เรียนแอบอยู่นี่
เนี่ยม่านพังเนี่ย
อ่า
ครับผม
รู้สึกเปลี่ยนให้ไม่ได้มาดูแลเลยนี่
อ๋อแสดง
อ๋อ
ไอ้ก๊อกน้ำมาที่กระป๋องที่ฟ้าลอยฟังไง
ว่า
ครับ
ให้เด็กอาบน้ำนี่ไหมที่เขาไปแต่งหน้า
อืม อืม
ขัดขัดแป้ง
อืมครับ
อืม ให้อาบน้ำตรงนี้
อ๋อตรงนี้ที่อาบน้ำ
ใช่เดี๋ยวพามาต่อให้
โอ้ครับ
ฝักบัวพังแล้วไม่ได้มาดูไม่ได้มาซ่อมเลยเนี่ย
อืมฝักบัวผ่อน
เออ
ทางไปแล้ว
ให้เด็กอาบน้ำอันนี้
ครับ
เดี๋ยวพระก็เจาะกันเลยเจาะให้น้ำระบายออก
อืมเป็นร่องร่องระบายน้ำ
ใช่
นี่เป็นม่าน
เป็นม่าน พังแล้วม่านพังแล้ว
ม่าน
แต่ต้องเอาจีวรพระมาแทนแล้วตอนนี้
อืม ครับ
ให้เด็กให้เด็กอาบน้ำ
ไว้ให้เด็กอาบน้ำ
เออเวลาเด็กอาบน้ำปุ๊บ
เอ้าก๊อกน้ำ
เปิดน้ำล้างหน้าล้างมือ
ล้างมือ
อันนี้รั่วเหรอฮะก๊อกน้ำเสียใช่ไหม
ตกน้ำเสียแล้ว
อืม
เพราะว่าหินปูนมันเยอะนะ
ใช่อ๋อ
หินปูนเยอะ
อ๋อ ครับ
อ่าอ่า
มันใช่บาดาลเหรอเป็นน้ำบาดาลใช่ไหม
เป็นน้ำบาดาล
อ่าน้ำบาดาลก็จะจะมีปัญหาเรื่องปูน
อ๋อ ครับ
ของให้เด็กน้อย
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ครูปุ้ยมีเอ้ยเด็กอนุบาลเรามีกี่คนนะ
มียี่สิบเก้าคนค่ะ
โอ้
ยี่สิบเก้าคน
ยี่สิบเก้าคนนะครับ
เออ
ก็โอเคอะเป็นขนาดเล็กก็ประมาณนี้แหละผมจะไม่มาเพราะเป็นชุมชนไม่ใหญ่ เด็กนักเรียนอยู่ในในหมู่นี้ใช่ไหม
ครับเอ่อโรงเรียนเราส่วนมากจะรับเด็กที่อยู่ในสามหมู่บ้านของเรา
อ๋อ
โรงเรียนเราเป็นเขตบริการสามหมู่บ้านใช่ครับ
อ๋อในสะอยู่เนี่ย อ๋อสามหมู่บ้าน
บ้านคลองเดื่อบ้านวังประดู่แล้วก็บ้านธานีทุมพร
อ๋อสาม
ครับสามหมู่
หมู่บ้าน
ก็มีบางส่วนที่เขาอาจจะข้ามมาจากหมู่บ้านอื่นแต่ก็ไม่ไกลเพราะว่าผู้ปกครองเขาย้ายที่พักนิดหน่อยครับ
อืม
ก่อนเขาอาจจะเคยพักนี่เขาก็เลื่อนไปพักทางคลองดินดำอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ ก็ยัง ก็ยังมาให้ทางนี้อบรมสอน
อืม
ส่วนมากจะเป็นเด็กในพื้นที่
อ๋อในพื้นที่ใน
ที่ผู้ปกครองเขาพักอยู่ใกล้ๆโรงเรียน
ใกล้ๆหมู่นี้
ครับใกล้ๆโรงเรียน
ไปดูโรงอาหาร
โรงอาหาร
อืม
โรงอาหารโรงเรียนก็จะเป็น
ไปไป
จัดตั้งโต๊ะขึ้นมาไว้ใต้อาคาร
อืมไปดูโรงอาหาร
อืม
เฉยๆ
อ่าอ่า
ครับ
ครับผม
เอากินเลยลูก ไม่ต้องล้างครับรอ
เจอกระถินน้อยอีกแล้ว
อ๋อมี
เจอกระถินน้อยอีกแล้ว
น้อยน้อย
กฐินน้อยใช่ไหมฮะ
เดินน้อย
เออ
กองกฐินน้อย
เจอกองกระถินน้อยอีกแล้ว
พี่ที่ของพี่
คุณลุงไปไหนอะ
ฮะ
ลุงไปไหน
แล้วก็ฮัลโหล
เป็นด้านนี้ครับโรงโรงอาหาร
อืม
ของเราจะไม่มีเป็นอาคารครับ
ครับ
จะจัดโต๊ะให้เด็กรับประทานอาหารกลางวันที่นี่ครับ
ครับผมก็โรงอาหารเนี่ยก็คือทางโรงเรียนจะจัดเตรียมอาหารให้ให้สำหรับเด็กที่มาเรียนนะฮะ
ใช่ครับ อาหารกลางวันนักเรียนได้รับเงินอุดหนุนกินกินอาหารกลางวันฟรีครับ ที่ที่รัฐบาลเขาอุดหนุนก็ทุกคนเลยตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นป
อ๋อ
.6
ครับ
นี่ก็
ดูแลทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็เป็นจัดโต๊ะไว้ที่ใต้อาคารนี้เลยแล้วพักกลางวันแล้วก็มากินประมาณ 11โมงครึ่ง
ครับ
กินอาหาร
อืมก็ทยอยกันมามาทานอาหาร
อย่างที่แม่ครัวเราป้าออแกทำแบบมาช่วยทำเฉยๆเนาะ
ใช่ อ๋อ
ใช่ไหม
ของป้าออเป็นโรงเรียนเราจ้างเหมาแม่ครัว
จ้างเหมา
จะมาครัว
จ้างเหมาเขาทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟให้เด็กๆด้วยเลยครับ
อ่า
อืม
เป็นจ้างเหมา
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ได้จ้างเหมาคุณครูก็ต้องทำเอง
ๆทำเลย
บางโรงเรียนเขาก็มีเหมือนกันครับคุณครูต้องซื้อของเองหรือทำเองถ้าหาแม่ครัวไม่
แล้วก็ ด้านหลังนี่
อ๋อ
ได้
บ้านพระครูแล้วก็รั้วรั้วสังกะสีที่พระ
ครับ ครับผม
นั่งทำกันเองนี่
อืม
อ่าเพราะว่าที่ที่โรงเรียนมีผู้ชายอยู่คนเดียว
โอ้
อันนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมดเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
เออ
เออ
แล้วพระมาช่วยกันทำ
อืม
นี่ทีหลังที่ว่ายกมาจากวัดเนี่ย
อ๋อนี่นะ
หลังนี้
โอ้โหดูแล้วใช้แรงงานของฐานพราน
หนทางชาวบ้านช่วยกัน
ชาวบ้านร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันโอ้สองปีนี่นะสร้าง
เป็นสังกะสีปีไหนที่ว่าช้างป่ามา
ดัน
ดันกำแพงนี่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 เพิ่งเพิ่งซ่อมเสร็จนี่
เอ่อ อาจจะประมาณ
อ๋อนี่นะ
นี่ช้างป่าเข้ามานี่
เกือบจะสองปีแล้ว
ช้างป่าเดินเบียดมานี่พังหมดเลยนี่
อ๋อด้านกำแพงเนี่ยนะฮะ
จ้าช้างป่านะ
ครับ ดันล้ม
น่าน่าจะเป็นลักษณะเอาเอาเอาหลังอะเอาตัวมาถูอะ
อ๋อ ครับ
แบบเดียวกับพ่อพายทำอะ
สังกะสีที่พระเอามากันให้
อ๋อสังกะสี
จ้ะมันจะได้เป็นรอบรั้วขอบชิดเพราะมันมีแต่ครูผู้หญิงอยู่
ครับ
อืม
อืม แต่ตอนเนี้ยดูตอนแรกเนี่ยพระตอนแรกว่าจะไปหาพระจะไปหาสีมาทาให้พอ
โอ้ปวกเลย
พอประคองไม้ไว้น่าจะ
ใช้น้ำยาไอ้
โอ้ปวกปวกขึ้นแล้วนี่เออ
อืม ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
มันต้องไหมต้องต้อง
ปวกปวกขึ้นแล้ว
อันนี้ก็คุณครูก็ตีสังกะสีปิดเอาเอง เพราะว่าไม้ตรงนี้มันน่าจะผุไปแล้ว ใช่ แต่ตอนตอนผมมาก็เห็นมีสังกะสีแต่เราก็มาตี
อืม
ไม้ผุ
เพิ่มไปแล้ว
โอ้ตรงนี้มันสร้างหลายปีแล้วเนี่ย
เพราะว่า
หลายปีแล้วจ้ะนี่
ห้องนี้เป็นครูท่านหนึ่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อืม
ตั้งแต่ปีประมาณปี
หลายปีเลยเนี่ย
ปีสองศูนย์อะอาคารประเภทนี้มาปีสองศูนย์
อืม
ถ้าจำไม่ผิด
เอาเมื่อกี้ขึ้นไปที่ห้องไม่เจอ
อ๋อสองศูนย์ก็ตั้งแต่ผมเกิดเลย
เออสองศูนย์
อ๋อ
ผมเคยไปช่วยเขาปลูกไงจำได้ว่าปีสองศูนย์
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าไอ้หลังนี้นะ หลังนี้ตั้งแต่
ปวกขึ้นหมดละ
ยุคแรกๆเลย หลังนี้
มันเป็นเป็นเดียวกันเป็นเดียวกัน
หลังนี้
เราก็ดูเป็นเดียวกัน
ไม้ไม้มังสดมันยังดีอยู่
ครับปลวกขึ้นหมดแล้วนะตอนนี้
เออ
คือมันคือถ้ามีคนอยู่ไม่ไม่พังนะบวกก็ไม่ขึ้น ถ้าหากมีใครไม่อยู่น่ะไอ้พวกนี้จะเข้ามาเลย
อืม
เข้ามาอยู่เลยนะ
อืม
บ้านนี้ก็มีครูอยู่ท่านเดียว
อีกอย่าง
แต่แต่ท่านก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเดินทางกลับไปเลี้ยงลูกลูกเล็ก
โอเค
อืม
เอ่อ
อยู่มั่งไม่อยู่มั่งเนี่ยลักษณะนี้
ใช่
ครับ
มีเหตุจำเป็นถึงจะอยู่นะ
อืมพระก็ถึงมาช่วยเรื่องเรื่อง
เออ
ความสะอาดให้ทำเป็นรั้วให้แล้วพอมันเป็นครูผู้หญิงอยู่ไง
อ๋อรั้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ
ใช่จ้ะดู
ไม่ปลอดภัย
เป็นรั้วสังกะสี
ดูดูไปดูดูไปดูใกล้ๆเนี่ยพระลวดมัดเอาเนี่ย
เป็นรั้ว รั้วเปล่าๆรั้วที่เป็นโครงเหล็ก
บางครั้งทีเจอลมมันก็
ครับเป็นโครงเหล็กคาด
แล้วมันโล่งๆอะนะ
เมื่อก่อนมันโล่งหมดเลยนะ
โล่งอ๋อ
โล่งหมดตอนนี้ มันยังไงอะพระก็ได้สังกะสีมาแล้วก็เอา
อืม
เนี่ย หาเอาลวดมัดเอาอย่างเงี้ย
อ่ะ มัด
ครับ
เออลวดมัดเอาไปขอสังกะสีเก่าๆของตามก่อสร้างบอกว่าพระขอหน่อยจะมา
บังเป็นฉากบัง เออ เออเป็นฉากบังไม่ให้ดูนั่นนะ
ฉากบังตอนโรงเรียนเพราะมีแต่ครูผู้หญิง
ครับเพราะว่า
อืมเราก็สงสาร
ขอบรั้วก็เป็นถนนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะขอบรั้วเป็นถนนเนี่ย
อืม อืม
มันก็อันตรายไงมีครูผู้หญิงอยู่ไง
เออ เออ
ครับ
อันตรายเยอะสมัยนี้ด้วยนะ มันต้องให้ความปลอดภัยมีโอ่งน้ำเก่ามาก
นี่โอ่งโอ่งน้ำเก่า
เข้าไปนี้แล้วก็แจกโอ่งกันก็แจกโอ่งกันตาม
เออใช่เมื่อก่อนก็แจกโอ่ง
ตามโรงเรียนตามหมู่บ้านแจกแจกให้กันทำมาแล้วก็ให้มอบให้โรงเรียนบ้าง
อืม หลังนี้ใครอยู่
ชุมชนบ้าง
หนูอยู่ค่ะ
โอ้โหเจ้าของเจ้าของบ้านเราเจ้าของบ้านไม่เป็นน้ำหน้าเนี่ย
อ่าไม่มีอยู่ด้วย อ๋อยังใช้อยู่ยังใช้จริงๆนะยังใช้จริงๆยังใช้จริงอยู่จริงเนี่ยตรงกันเดียวกันตรง
ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่จริง เนี่ยแล้วโอ้โหเนี่ยยกมาคันเนี่ย
โอ้นี่
สองพันสิบสี่ค่ะอันนี้
ฮะ
ตั้งแต่สองพันสิบสี่
ใช่ไหมเออใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
สี่
ครับ
โยมโยมมานาเกิดพศไหนนะ
สองศูนย์ครับ
เดี๋ยวพศสิบสี่
สองศูนย์
อ๋อ หลังนี้สองสองพันสิบสี่
เกิดก่อน แก่กว่ามานา
บ้านแก่กว่า
อ๋อ
ก่อนกับผม
ครับ
เป็นทหารพรานชาวบ้าน
อ่าช่วยยก
ยกกันมา เมื่อก่อนตั้ง
ยก แต่ไม่ไม่ใช่ปูนนะ ปูนไม่ได้เกี่ยวนะ
ปูนยังไม่มีเมื่อก่อนปูนยังไม่มี
อันนี้มีนะอันนี้มาทำใหม่
เออมันทำใหม่ปูนทำใหม่
เออ คือคือจะ
อ๋อ
จะเป็นจะเป็นโครงข้างบนอย่างเดียว
ไม่มี เป็นโครงอย่างเดียว
เออนี่
ครับ
แล้วยกพื้นอะยกพื้นเออลักษณะยกพื้น
ครับผม
อืม
บ้านยกพื้น สูง แปลนเดียวกันหมด
อืม
เพราะแปลนแปลนมาตรฐานของ
โอ้
โรงเรียน
พศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับผม ก็ถือว่ายาวนานพอสมควรเนาะ
ยาวนานพอสมควร
โอ้
อืม
สิบสี่เท่าไหร่แล้วล่ะห้าสิบกว่าแล้ว
ห้าสิบกว่าแล้วหลังนี้ คุณครูฝันอะไรไหมฮะมันอยู่
ฝัน คืนแรกก็ฝัน
เออ
อ๋อ
อย่าไปคิดมาก มันเป็นเรื่องของเจ้าที่เขาธรรมดา เราก็กราบไหว้กันนิดนึงขอ
ฮะ
ขออภัยขอโทษกันก่อน ที่ทุกสิ่งมันมี
ครับผม
แล้วก็มีส่วนตรงนี้
เจ้าที่อะ
ยังยังกันไม่หมด
อันนี้จะเป็นป่าช้าเก่า
ที่ต้องมีคนอยู่ไม่ไม่ต้องแล้วแต่แต่จะมีคนอยู่ก่อนนั้นนะไม่ไม่ใช่ว่าสมัยสมัยนั้น
ตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้ว
อ่ามันก็เปลี่ยนมาเรื่อย
ทำรั้วให้
อ๋อ
ทำประตูให้ แต่ตอนนี้พอพอเมื่อก่อนเป็นต้นต้นไผ่
ครับ
นี่ก็ยังโล่งๆอยู่
ฮะ
ๆสมัยก่อนปลูกเรียกต้นสนโรงเรียนชอบปลูกต้นสนสมัยก่อนใช้จิวทุ่งเสือแล้ววิววิววิวเสียงลม
ยังโล่งๆอยู่
ครับผม
สน
เลยทำเอาลวดมัดเอา
เรียกว่าสนทะเล
อ๋อ
อืม
สนทะเล
อ่าหลวงพี่ที่พามาดูวันนี้อาสุอ่าอยากจะให้แม่แม่ FC ของพ่อพายช่วยยังไงบ้าง ถ้าถ้าเกิดมีคนใจบุญอยากช่วยเนี่ย
ไหนมีโอกาสโอ้โห ต้องถามถามคุณครูคุณครู
ไม่เดี๋ยว
คุณครูต้องถามเนาะ ถามคนอยู่เนาะ <laughs> คุณครู
มีอะไรเอาอย่างนี้ล้มๆดีกว่า
มามามานี่หน่อย มาลูกๆไป
ไม่ต้องอยู่
อะไรเนาะตอนการเรียนคน
เอา
พูดอะไรคะหลวงพี่
ดูนู้น
ถามเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดามส่องผ่านตรงนี้
เออมาด้านหน้าหน่อยวะด้านหน้าหน่อยวะมา
ไป
มา
ล่มๆอะครับล่มๆให้มองเห็นโรงเรียนหน่อย
มามาด้านหน้าหน่อยวะด้านหน้าหน่อยมันจะได้เห็นป้ายเห็นไหม
เห็นโรงเรียนหน่อยเห็นตัวอาคาร
ครับผม
เออจะได้เห็นป้ายเห็นไหม
ไม่แต่มีโอกาสเดี๋ยวผมรู้จักกับพระที่เรียนในคณะสังคมศาสตร์อะนะเขากำลังทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละช่วยเหลือโรงเรียน ตอนนี้ไปช่วยอยู่ทางนั้นเหนืออยู่นะ ถ้ามีเขียนโครงการได้ผมจะเข้ามา
เห็นไหมนี่นี่นี่ยืนตรงนี้ดีกว่า
มาช่วยด้วย
จะได้เห็นทั้งหมดเนาะนี่มาคุณครูมาอยู่ตรงนี้ จะได้เห็นที่นี่
ครับผม ย้อนแสง
ย้อนแสงใช่ไหม
ย้อนครับผม เดี๋ยวผมขอเอามุมนี้แล้วกัน
เอาฝั่งนี้เหรอ เอามุมไหนหามุมก่อน
อ่ะอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้โอเคอยู่
โอ้ที่ได้ใช่ไหม
เอออยู่ได้
แสงได้อยู่
อ๋อ
ครับอ่ะ
ตอนนี้โรงเรียน
อ่า
เออวัดเอา
ครับเข้าเฟรมเลยฮะเข้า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 ด้วยกันครับ
เอา
นะคะหลวงพี่คะ
เอาเนี่ยขยับเข้ามาครับขยับเข้ามากล้องโอเคไหม
ครับผม
ได้นะ
ครับผม ก็หลังจากที่พามาดูเนาะ
อืม
เอ่อทางหลวงพี่อยากให้ดำเนินการยังไงบ้างอยากให้ช่วยถ้าเกิดอ่ามีผู้ใจบุญอยากจะช่วยเนี่ยฮะ
อืม
อย่างที่พระบอกใช่ไหมอยาก
อ่ะ
ค่ะหลวงพี่
ทาสีนะ
เป็นเป็นเป็นสีทา
ถ้าจะต้องทาสีท
สี
ทา
า
ทา
อาคารเรียนภายในภายนอกบ้านพักครู
บ้านพระครู แล้วก็ทาแล้วก็
อ๋อ
บ้านพระครูแล้วก็
ทำพระครูแล้วก็ลงอาคารโรงเรียนด้วยไหม
ใช่ค่ะอาจจะเป็นด้านในเพราะว่าด้านในบนอาคารมันมันแบบ
ตรงต้นไหน
มันเป็นเชื้อรานะคะหลวงพี่ข้างในอ่ะ
เออ
ข้างในห้องเรียนข้างบน
อืม
ตัวตัวในห้องภายในห้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ครับผม
เพราะว่าเราทาแค่ด้านนอกแต่ด้านในเราไม่ได้ทา
อืมด้านในไม่ได้ทา
ด้านในน่าจะประมาณสิบปีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ที่ไม่ได้มีการบำรุงรักษาสีด้านใน
อืม แต่ในส่วนทางอย่างทางบ้านพระครูเนี่ยพูดถึงเราอยากรักษาเนื้อไม้
อ๋อ
ในส่วนไม้เราก็ต้องเป็น
อืม เพราะว่าบ้านพระครูหลังนี้ก็ยังมีคุณครูผู้หญิงอยู่นะ
มีคุณครูอยู่ใช่
อยู่นะ
ครับ
มันต้องใช้น้ำยาสำหรับกับเนื้อไม้โดยเฉพาะ
อยู่ทั้งสองหลัง
ใช่จ้ะ
คนเป็นรองการรองพื้นแล้วถ้าจะสีก็สีลงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะรักษาเนื้อไม้มันจะมียามันมันจะมีอะไรนะเขาเรียกน้ำมัน
อืมรักษาเนื้อไม้
เอ่อน้ำมันทาสำหรับไม้ให้มันซึมเข้าไปก่อนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลวกมันขึ้น
ให้มันซึมเข้าไปก่อน ให้ปลวกขึ้น
ตอนนี้ปลวกมันขึ้นเพราะว่าเนื้อไม้อะยาตัวตัวน้ำยา มันมันหายไปแล้ว เขาถึงขึ้นมา
อืมหายไปแล้ว อืม
เนื่องจากมันโดนฝนโดนความร้อนโดนอะไรพวกเนี้ย
โดนฝนโดนอะไรใช่
นานเข้านานเข้ามันก็จะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นปลวกมันก็เลยขึ้น
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งบ้านครูดูออกโทรมได้ครูอีก
อืม
อีกบางท่านก็ไปเช่าไปเช่าบ้านอยู่
ใช่เช่าบ้านอยู่
เอออยากจะอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้มาดูสภาพเนาะ
เออ อ๋อต้องต้องปรับปรับ
ใช่
อืม
กับแก้ไข
ตอนนี้คืออย่างในส่วนในส่วนในส่วนของพระก็อยาก
อืม ครับ
อยากจะช่วยบูรณะให้แต่ตอนนี้เราก็ยังว่าใช่ซ่อมแซม
มีการซ่อมแซมบูรณะขึ้นมาใหม่ เพื่อจะได้
เราก็สงสารเนาะ
ซ่อมแซมบ้านพักครูใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าแบบอีกอย่างหนึ่งคุณครูแต่ละคนบางทีก็โอ้โหมาต่างจังหวัดนะ
ซ่อมแซมแล้วก็สี
มาไกลใช่ค่ะ
เออ
มาไกล
เลยอย่างเงี้ยอุบล
อืม
ถ้า
อืม
มาจากพื้นที่เลย
อาศัยเช่าบ้านอยู่ มันก็คงจะใช้
ใช่แล้ว
เดือนละสองสามพันค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
ที่คุณครูมาสอนในเดือนเท่าไหร่ก็ไม่รู้
หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้า
ห้าหมื่นหก
โอ้โหหมื่นห้าก็
อืม
หมื่นห้า
เช่าเดือนละสาม
ค่าใช้จ่าย
ค่าเช่า
พันค่ะ
อืม
ค่าเช่า
รวมค่าน้ำค่าไฟก็
อืม
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
สี่พันกว่า
ค่า
ไม่พอ
เกือบห้าพัน
ค่ากิน
ไม่พอ หมดเลยสรุปคือไม่ใช่เลย
ไม่ได้ส่งทุนพ่อแม่
ใช่ใช่
เออ
เลยตอนนี้
ค่ะ
คือใช้ส่วนตัวหมดเลยในหมื่นห้า
ใช่ ใช่
แทบจะไม่พอ
เกือบได้ไม่พอ
ไม่พอ
อืม
เออ
เรา
ครับผม
น่า
คิดในใจพูดถึงเนี่ยมีมีบ้านพักไงนะ ถ้าคุณครูได้พักอยู่อยู่ใกล้ด้วย
อ่าเดี๋ยว ครับ
อืม
อีกอย่างได้ดูแลโรงเรียน
เอา
ดู
เอางี้
ด้วย
ในส่วน ใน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 ส่วนของผมก็ทำงานกับยูทูบเบอร์
ค่ะ
ตอนนี้คือยูทูบเบอร์หลักเพื่อยอดวิวก็เป็นแสน
อืม
ส่วนผมนี่คือใหม่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลก
อืม
ผมทำงานไม่กี่ ไม่กี่วันเลยไม่ถึงเดือนเลยผมสามารถที่จะบอกบุญแล้วก็นำเงินในบางส่วนมาช่วยวัดได้
ค่ะ
วันนี้อยากอยากช่วยโรงเรียนบ้าง โดยนะ ผมแนะนำเลยเขียนโครงการให้ผมว่าต้องการซ่อมแซมบ้าง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช้เท่าไหร่ แจ้งผมมา
ค่ะ
ผ่านทางยูทูบเบอร์ผมเนี่ย
อืม
คือผ่านผมนี่แหละหรือผ่านหลวงพี่หรือพระอาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านส่งข้อมูลให้ผม
อืม
อ่าแล้วผมก็จะดำเนินการอ่าประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกบุญให้กับพ่อแม่ FC ที่ดูดูผมอยู่เนี่ยไลฟ์ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือคือผมไลฟ์ไม่ไม่มีในเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแต่ว่าแม่แม่
อืม
FC ทั้งหลายที่เป็น FC ผมเนี่ย
ค่ะ
เขายินดีช่วย
แต่ตอนนี้
บอกเขาให้บอกว่าจะทำอะไร
แต่ตอนนี้อย่างในส่วนทางโรงเรียนสมมติว่าถ้าถ้ามีญาติโยมมาช่วยทางโรงเรียนมีสามารถออกใบ
เออ
ไปอนุโมทนาบัตรให้ได้
อ่า
เออต้าดีเออนะ
อืม ออกใบอนุโมทนาบัตรให้ทางโรงเรียน
อ่า ครับ อันนี้ผม
จะออกให้
ผมจะไม่ในนามผมนะ
อืม
ค่ะ
คือผมจะชื่นชมเขาว่าอ่าพ่อพายเอกชัย ที่ท่าน
ค่ะ
ดูแลท่านอยู่ทุกวันนี้ แล้วแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับท่านแล้วก็ทุก ๆ คนที่เป็น FC แล้วก็ผู้ที่ทำงานให้กับพ่อพาย คือพ่อพายองค์เนี้ย เป็นช้างที่มีคชลักษณ์ครบ แต่ยังไม่ได้มีการตรวจเป็นเอ่อทางการ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง
คุณครูก็ คุณครูก็ไปชมรอบหนึ่ง
อ๋อครับนั่นแหละ
เดือนไหนที่ไป
ตั้งแต่ปี
สงกรานต์
อืม
ปีที่แล้ว
เมษาหรือเปล่า
ตอนนี้
น่าจะช่วงปิดเทอม
ตอนนี้ก็ข่าวข่าวดีเริ่มมาแล้ว แล้วตอนนี้พ่อพายก็ จะหายตกมันแล้ว
อืม
เราจึงได้รับข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ติดต่อทางหลวงหลวงพี่ได้นะครับ เขียนโครงการมาอาจจะต้องการอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดำเนินการให้ ผมผมพูดเองนี่แหละ เรียกเรียกให้ทุกคนให้มีเข้าใจว่า เรามาช่วยกันรักษาโรงเรียนเนี้ยไว้ให้เพื่อลูกหลาน ตัวเล็กๆได้เรียน แล้วก็สถานะทุกคนอาจจะไม่เท่าเทียมกันเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือกันว่า
ค่ะ
นี่คือคืองานสังคมอีกส่วนหนึ่ง ผมก็จะติดต่อในส่วนของคณะสังคมศาสตร์ของมจร
ค่ะ
วังน้อยเนี่ย ก็มีเอ่อพระครูท่านหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ ผมก็สามารถบอกท่านได้ในเรื่องนี้เราสนับสนุนในในส่วนเรื่องปัจจัย
ค่ะ
เข้ามา แล้วแต่เราก็ต้องเขียนโครงการนำเสนอไปก่อน เพราะว่ารู้จักภาคผู้ใหญ่พอสมควรฮะยังไงก็ฝากเรื่องทุกเรื่องกับหลวงพี่นะฮะ มีอะไรก็ติดต่อกันเข้ามา อาจจะทยอยไปเนาะมันค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อยู่ที่อะไรจิตเป็นกุศลของ FC ทั้งหลายที่จะมาช่วยเรา
ใช่ จิตเป็นกุศล
ครับ
อยากร่วม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยหลวงพี่เนี่ยน้ำดื่มทุกอย่างที่เข้าไปในศูนย์อนุรักษ์ช้างก็จะผ่านหลวงพี่
ค่ะ
หลวงพี่เป็นคนดูแล support ตั้งแต่เดือนกุมภานะฮะ
ใช่ใช่
นั่นก็คืองานที่ท่านทำอยู่
อืม
นี้เราก็ตอบสนองแทน
ค่ะ
เพื่อจะช่วยเหลือทางทางนี้บ้าง ที่เราสามารถช่วยได้ แต่ก็พยายามที่จะช่วยเต็มที่ หรือว่าไงเข้าใจ
จ้ะใช่จ้ะ
ครับ
อันนี้เราร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
เราเป็นมนุษย์สังคมอะ เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
เนี่ย
เล็กๆน้อย
เหมือนอย่างที่เวลาถ้าพระว่างจากถ้าไม่ได้ไปหาพ่อพายก็จะดูแลเนี่ย
ๆเออครับครับ
ใช่
อืมเขาเขา
เนาะ
พี่ดูแลตลอด
มาช่วย
เออช่วยกัน
เขาก็ช่วยดูแลให้
อืม
ครับผม
อันนี้เราก็มา เอ่องานกิจ
ดูห้องน้ำไหมไปดูห้องน้ำไหม
กิจการงานอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโรงเรียน อันนี้อยู่ในคำว่าบวรเนาะ
ค่ะ
อืม
บ้านวัดโรงเรียน
ใช่เพราะว่าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเป็น
อันนี้เป็น เจ้าคณะตำบลด้วย เออ
เป็นประธานนี่นะ
ค่ะใช่
เออประธานประธาน
เป็นประธานด้วยเป็นคณะตำบลก็เออ
เป็นประธานกรรมการสถานศึกษา
เออ
แล้วท่านก็ดูแล
ท่านดูแลโรงเรียน
วัดวาอารามอยู่ในเขตวัดปกครอง
แล้ว คุณโยมรู้จักต้นไข่เน่าไหม
อ๋อ ผมรู้จัก แต่ว่ายังปัจจุบันมันไม่ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
นี่พาไปดูนู่น
อ่าไป
ต้นใหญ่ๆหลังเรียน
เอา
เมื่อก่อนพระเป็นเป็นผลไม้เป็นเป็นผลไม้ของพระสมัยเด็กๆนะ
เอาเรื่อง เออ
ครับผม
สมัยสมัยอยู่ประถมนะเดี๋ยวพาไปดูมา
ครับ
มาดูมา
อ่าไปเรื่องโรงเรียนจบแล้วครับไปต่อ
ก็สรุปยังไงครับป๋าก็คือเขียนอ่าโครงการเข้ามาที่หลวงพี่ต้อยนะฮะเนาะ
ใช่แล้วแล้วส่งเรื่องราวไปหาหาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเราประสานเนี่ย FC แล้วพอมีกำลังอยู่
อืมเอาเอา
ไม่มากอะเนาะคนละนิดละหน่อย ก็น่าจะดีขึ้น เพื่อร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
แล้วคุณครูมันเป็นอาคารแต่ก่อนเป็นแค่อันนี้เขายกถึง
อ่า
คนขึ้นแต่ก่อนจะเนี่ยค่ะเสาใช่
ติดพื้น สูงประมาณสักประมาณสักเมตรแหละครับเสาเออ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาคารบริจาค
เครื่องกรอง อันนี้เครื่องกรองน้ำอยู่เลย
เครื่องกรองเอ่อนานแล้วค่ะเขามาบริจาคให้ค่ะ
เป็นเป็นบริจาคหรือเป็นเป็นโครงการหรือมี
ใช่ เป็นบริจาคให้ตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีโรงแรมเข้ามาดูแลโรงแรมให้เรื่อยๆค่ะอันนี้เขากำลังกรองน้ำเสีย
ใช้ใช้งานได้อยู่ อ๋อ
ก็จะเปิดไว้ทุกวันเพราะว่าจะมีเด็กมาเล่นทีหลังด้วย
ลูกชายมันก็เป็นครูเหมือนกันแต่เป็นครูโรงเรียนอยู่โรงเรียนการกีฬาหรืออะไรก็นั่นก็เป็นโรงเรียนโครงการของ รวม
เนี่ยเมื่อวานพระทำความสะอาดให้
ส่งทีมมาแล้วต้องช่วย
เด็กน่าจะเยอะมาก
โอ้โหเยอะครับก็มีก็ส่วนใหญ่ก็เด็กในในพื้นที่ครับที่เข้าไปเรียนก็ไปเรียนลักษณะประจำเพราะว่าจะเป็นนักกีฬา
อันนี้ของนอกจะเป็นเด็กจัดแล้วก็มี
ไม่เป็นไรถ้ามีใครนะอยากเรียน
ที่ อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่แบบว่า
กีฬาเข้าไปได้
พ่อแม่เขาทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หลังโรงเรียน
แต่ว่า อ่าครับ
เนี่ยต้นไผ่เน่า
เฮ้ยยังอยู่เหรอมีลูกเคยกินเหรอ
ปลูก
เคยกินอยู่อ๋อนี่เนี่ยโอ้นานแล้วไม่ได้เจอเนี่ย
เนี่ยต้นไผ่เน่าลูกเมื่อวานหักกว่าที่อยู่กว่านี่
มันยังไม่สุกค่ะหลวงพี่มันเขียวอยู่
เมื่อวานหล่นอยู่ต้นไผ่เน่าเมื่อวานยังมี
มันมีบ้าง
เออ ยังเขียวอยู่ค่ะ
ยังมีบางลูกอยู่นะ
ร่วงตลอด
เห็นอยู่นะนี่ต้นไผ่เน่านะ
อ๋อ
แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอเลยค่ะ ต้นแบบนี้
อืมไม่ค่อยมีอ่ะ
นี่มะเกลือ
มันอยู่ตามท้องไร่ไปลายนา อืม
ใช่ นี่มะเกลือ
มะเกลือมะเกลือ
อืม
นี่มะเกลือ
นี่ต้นมะเกลือก็มีนี่ต้นมะเกลืออยู่ตัวนี้มะเกลือตัวนี้
เออนี่ต้นไข่เน่า ใช่ใช่
นี่ตัวนี้ต้นมะเกลือนะครับ
นี่มะเกลือลูก
ต้นไข่เน่าตัวนี้
มีไข่เน่าตัวนี้
เออ
มีกระรอกด้วย
เอาก็ลองชอบ
อืมกระรอกเยอะแยะไปหมดเลย
เป็นยา
อืม
ต้นไข่เน่าคือเป็นต้นเป็นเป็นยาอย่างชนิดหนึ่ง
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับรสต้นไข่เน่าเนี่ย
อ่า
ออกหวานๆนะฮะ
เอาแล้ว
ไม่เคยกิน
ไทยไทยอีสาน
มัน
มี
นี่ไม่รู้เลย
ต้องไป
แต่ก็ไม่เคยกินนะคะ
ต้องไปพึ่งพึ่งพึ่งแดดเท่าไหร่มันจะกินกับกินเกลือ
ไม่คลุกคลุกเกลือ
อบเออคลุกเกลือ
อ๋อ
คลุกเกลือนี่มันงอมมากนะ
อืม เอาอะไรงอมๆนะ
อืมแต่กลิ่นมันไม่ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่
ครับ
มันเน่าๆนั่นแหละค่ะ
ถ้าคนเอ่อกลิ่นมันฉุนขึ้น
อ๋อ
แล้วเออแล้วแต่คนชอบ
จมูก
อ๋อ
แต่เคยกินไหมต้องคลุกเกลือ
เนี่ยโอ้ยผลไม้ของพระเนี่ย
อืม
ต้นไข่เน่าตะขบนี่
เออมันเป็นยา
มะเกลือเนี่ยมะเกลือในยาไทย
ยาถ่ายใช่
อืม
ถ่ายพยาธิ
จ้าถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิ
ถ่ายพยาธิ
ย้อมผ้าเออ
ย้อมผ้า
ย้อมผ้ามีมะเกลือโต